ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ SanMinifarm นะครับเนาะ สิมาเบิ่งน้ำแกงครับ เช้าๆก่อนไปเลี้ยงงัวครับ น้ำเขาหน้าแล้วครับมาเบิ่ง เลาะสองสามมือครับ ว่าน้ำไหลปานใด นี่ครับเริ่ม ท่วมทางมาแล้วครับเนี่ย เขามาแน่แล้วครับนี่ นี่ครับ น้ำเขาหน้าแล้วบาดนี้ ไหลมาพีแล้วครับ เขาจักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเด้อครับบาดนี้ น้ำไหลนี่ เขากำลังจะสอดครับเห็นบ่ครับสอดออกห่วงก็มีกำลังสอดก็มีม่านสีสอดก็มีครับนี่เห็นบ่ น้ำเขาแป๊บเดียวครับ สามสี่มือครับขึ้นมาฮอดพีแล้วครับน้ำแกง พอหันยังมา แม่เพิ่นยังมาเอา หุ่น หุ่นเครือจิงจ่อครับนะ เออบาดนี้นี่ครับ ควายงัวก็มาเลี้ยงอยู่นี่ครับบ่กี่มือนี่เองครับ แต่ว่าน้ำรวดมาแล้วครับคุณ อุ้ยครับ คักเลยครับบัดนี้ จากใดนอกบัดนอกครับ แบบนี้นี่ เสียงครับเสียง เสียงแห้ง นี่เสียงน้ำไหลจอกๆครับไปเบิ่งครับคุณ คุณครับรวดกระเทียมาไป สิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวครับ เตรียมจะล้นแล้วครับนี่ คุณครับระดับน้ำข้างนอกกับข้างในครับ ซึมเข้ามาก็มีครับล้นเข้ามาครับนี่ คุณ อันนี้ก็ล้นแล้วครับนี่ล้นแล้วนี่ครับ น้ำล้นแล้วไปเอาหม้อเอาหยังมาโตงเอาปลาครับนี่ ย่างไปอาจจะขยับเนี่ยนะครับเนาะ แต่ว่า แบบนี้มันอาจจะเบิ่งชัดดีกว่าครับ ยุดท้ายยุดท้ายมันเนี่ยบอลนี่ครับนี่น้ำเขามาแล้วครับนี่ ไหลมาแล้ว แอบพุด เขามาเรียบร้อยครับ เดินท้ายนะครับเนาะกล้องอาจจะ สั้นๆเนี่ยครับ พี่ครับ ข้างนอกเขามาแล้วครับ เนี่ยเมื่อแรกแอดมินอาจจะมาลองเลาะเบิ่งปลานะครับเนาะจังหน่อย ไว้มาเบิ่งน้ำจังหน่อย นะไต่ปลาครับ ดีครับ น้ำรั่วแล้วครับเนี่ย เขามาในหน้าแล้ว นี่ครับระดับน้ำเป็นไง เอาไปเป็นยังไงเนาะเนาะบ้านครับ คือบ้านเนาะบ้านเนาะครับ ไหลเลยนะครับไหลเขามาเลยบาน แบบนี้ก็ อุ้ยครับ ล้นกันแท้แล้วครับ ล้นแล้วบานนี้พี่ จอบสิล้นครับพี่ พี่พี่พี่ นี่ครับ อู้ไม้ครับนี่ ปั่นไม้ ปั่นไม้กับพายุน้ำครับ ในเขามาคือเก่าครับล้นเขามาแล้วอันน้อยก็เต็มครับ เราพนอเขาครับ นี่ครับ คุณครับ นี่โอ้ยหมดครับโอ้ ยังถือหมดมาครับ โอ้กล่องขยับนะครับ หมดกัดครับหมดกัด หมดแดงหน่อยครับ ตายตายตาย เต็มเลยครับนี่แต่หมดครับ หมดนี้น้ำครับ สภาพ แปลงบักทั่วเฮาก็ เรียบร้อยแล้วครับ ทั่วเฮาโดนน้ำแล้ว ยางทายไปเลยครับ ต้นไม้สิรอดป่ะนี่ต้นยูคาหน่อยแอดมินปลูกนี่ ครับ ไหลตาเข้ามาครับนี่ นี่ครับ โอ้ครับ นี่ครับ ปลาบักถั่ว ถั่วนังครับ ปลูกไว้ น้ำก็มาหัวแล้วครับพี่พี่ ไหลเขาแซวแล้วครับพี่น้ำเต็มหมดแล้วครับเนี่ย เต็มเอาแล้ว นะครับ เป็นไดเนาะเนาะเขามานี่พี่น้องเอ้ย หมดขึ้นมาจอแต่เนาะ ครับพุ่น กำลังถอกพอดีครับกำลังออกรวงสอดขึ้นมาเนี่ย แต่ว่า น้ำนี่ตีครับมาแล้ว เต็มไปด้วยน้ำแล้วครับนี่ไหลเชี่ยวๆครับอันนี้ ไหลเขาหน้า นี่ครับ หน้าของ ตอนนักคู่เพิ่นอยู่ด้านข้างครับ หลอกเฮ็ดไม้ครับเฮ็ดแปลงหน้าไม้ปีนี้ปีแรกก็หน้ามาเลย ท่านเดี๋ยววานท่านอีหยังเลยครับนี่ของแอดมินก็ กำลังสอดครับกำลังซุ่มเลย แต่ว่าน้ำนี่ตี ปีนี้เป็นจังไดครับสีนี้น้ำในบ่อนี่ ถ้าเพิ่นมาท่วมอ่าวนี่คือสุปีก็ ยากครับ อาจสิบ่ได้เกี่ยวครับ นี่ครับกำลังซอดงามๆนี่ครับนี่ สองงานนี่มีโอกาสได้อยู่ครับ เนาะ แต่ว่าสิเกี่ยวรถหรือเกี่ยวมือนี่บ่จักครับ มีโอกาสได้อยู่ครับสองนี่ ได้กระน้ำท่วมก็สิเห็นห่วงอยู่ครับนี่เห็นห่วงอยู่สอดแล้ว แต่ว่าทึกไตนี่เป็นลุ่มครับเป็นเป็นบันไดครับเป็นระดับขั้นบันไดตามระดับนี่ทึกไตสองงานนี่ เสี่ยงครับ น้ำเข้ามาแล้วเสี่ยงว่าจะได้บ่ ถ้าเกิดว่าน้ำเพิ่นไหลอีหลีครับคือสิยากครับมันบ่บกเร็วเนาะแต่ถ้าเพิ่นขึ้นมานี่เป็นเดือนครับเป็นเดือนก็จะแห้งเนาะ นี่แหละครับ น้ำมันเข้ามาเรื่อยๆจังซี่แหละครับนี่ ถนนก็ล้นแล้วครับถนนใต้ ล้นเรียบร้อย อยู่ถนนบนครับ นี่ครับ ล้นเรียบร้อยเลย นี่ครับ น้ำมาเต็มอ่าวเลย นกเป็ด นี่ครับเขาแอดมินครับ จังซี่แหละครับ เจอน้ำแกงเป็นยังไงครับในรุ่นครับสิได้ครบทุกงานบ่ งานบนนี่โอกาสท่วมก็ ไม่ผลครับเพราะว่าเพิ่น ออกสอดเมื่อแล้วครับสองงานนี้ งานนี้กับงานพูดครับสูงกันบ่มีปัญหาครับเรื่องน้ำครับ มาเกี่ยวได้ครับเกี่ยวรถบ่ได้ก็เกี่ยวมือได้ครับแต่ว่า อีกสี่งานที่เบิ่งไปนั่นบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ครับ เบิ่งสภาพน้ำครับระดับน้ำกัน เอามื้อนี้เฮาก็ มาแวะเบิ่งหน้าครับเบิ่งน้ำแกงจักหน่อยส่ำนี้ล่ะครับเนาะ น้ำหลากก็เป็นจังซี่ครับเฮ็ดก็ต้องวางแผนจักหน่อยครับแต่ว่าปีนี้มันฉุกละหุกนะครับเนาะ คิดว่าสิแล้งโดนพอได้ลุ้นกันเลยลองเฮ็ดเบิ่ง ก็จะเสี่ยงจังซี่ล่ะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับเฮาเจอกันบ่อยๆครับน้ำจังซี่เฮาก็พอฮู้อยู่ครับ ก็เตรียมใจไว้แน่อยู่ คลิปนี้เฮาพอๆกันส่ำนี้นะครับเนาะ เบิ่งน้ำเลาะมาแล้วครับขึ้นมาแล้วว่าสิแล้งครับ แต่ว่าน้ำก็มาปกติของเพิ่นครับถึงเวลาเพิ่นก็มา อ่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเนาะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ